สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเบอร์มิวดากันดีกว่านะครับ ถ้าเราเนี่ยได้ยินชื่อนี้นะครับผมเราทุกคนเนี่ยก็คงจะนึกถึงสามเหลี่ยมอาถรรพ์สามเหลี่ยมปีศาจที่เรียกได้ว่ามีเรื่องราวปริศนาเกิดขึ้นมากมายณที่แห่งนั้นตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบันเลยใช่ไหมครับ มีเรือเนี่ยหายไปอย่างปริศนามากมาย มีเครื่องบินหายไปแบบปริศนามากมายนะครับผมหลายๆคนเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นประตูสู่อวกาศ หลายๆคนเชื่อว่าที่แห่งนี้เป็นประตูสู่สวรรค์ หลายๆคนเชื่อว่าที่แห่งนี้เนี่ยมีเอเลี่ยนซ่อนอยู่ หรืออาจจะเป็นกุญแจไปสู่โลกหลังความตาย อะไรก็ได้เนี่ยเต็มไปหมดนะครับผมมีทฤษฎีมากมาย108,000อย่างครับแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับผมว่าที่มาจริงๆของคำว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวดาเนี่ยนะครับผมมันมาจากชื่อเกาะที่อยู่บริเวณปลายของสามเหลี่ยมตรงนี้ในอาณาเขตตรงนั้นเนี่ยเกาะนี้เนี่ยชื่อว่าเกาะเบอร์มิวดานะครับผมและเกาะนี้เองเนี่ยนะครับอยู่ในเครือจักรภพอังกฤษ แล้วก็เรียกได้ว่ามีคนอยู่อาศัยจริงๆนะครับมีคนตั้งรกรากจริงๆอยู่ในนั้น แม้ว่าจะมีอาถรรพ์มากมายถูกกล่าวขานกันก็ตามเนี่ยมีคนไปอยู่ที่นั่นนานมากๆแล้วนะครับแล้วก็สร้างเมืองสร้างบ้านกันมาเลยแต่พอเรามาหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมไปเนี่ยเรากลับได้เจอสิ่งที่น่าประหลาดใจนะครับที่ว่าบ้านนะครับผมในเบอร์มิวดาเนี่ยแทบจะ 99% เลยครับบ้านทุกหลังเนี่ยนะครับจะมีหลังคาประหลาดมากๆ หลังคาของบ้านทุกหลังในที่แห่งนี้นะครับผมจะมีรูปทรงคล้ายพีระมิดที่สร้างด้วยปูนครับคือปกติหลังคาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสร้างโดยกระเบื้องถูกไหมอันนี้เอาปูนมาหล่อเป็นเหมือนพีระมิดอ่ะอยู่ในบ้านทุกหลังเลยครับผมเป็นปูนแล้วก็ทาสีขาวลงไป ก็เรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนพีระมิดขึ้นไปเลยอ่ะแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นพีระมิดกันเพราะว่าพีระมิดเนี่ยมันมีรูปทรงหน้าของมันเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอย่างนั้นหรอเป็นการบูชาเทพเจ้าอะไรแถบนี้หรือเปล่านะครับผมก็งงมากๆว่าแบบว่ะทุกที่ทุกหลังเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยทำไมทุกบ้านต้องทำหลังคาเป็นพีระมิดแล้วต้องสร้างจากปูนด้วยมันกันปีศาจได้อย่างนั้นเหรอกระเบื้องกันไม่ได้เหรอผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับแล้วก็ได้ค้นพบข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจและน่าประหลาดใจมากๆเลยก็คือสาเหตุเนี่ยที่ต้องสร้างเนี่ยนะครับผมบ้านแบบนี้เนี่ยมันอยู่ในกฎหมายเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่ากฎหมายเนี่ยทำให้ทุกคนต้องสร้างแบบนี้เฮ้ยมันระดับกฎหมายเลยเหรอว่าความเชื่ออะไรแบบนี้เนี่ยจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่ความเชื่องมงายอะไรนะครับแต่เป็นหลักการภูมิปัญญาของคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยแหละในการที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่รอดที่นี่ได้เพราะว่าไอ้เกาะเบอร์มิวดาเนี่ยนะครับผมมันไม่มีแหล่งน้ำจืดนะครับทำให้ต้องมีการกักเก็บน้ำฝนที่มันตกลงมายังไงล่ะครับแล้วเฮ้ยจะเก็บยังไงดีล่ะทำยังไงดีก็เลยใส่ไปในกฎหมายแม่งเลยนะครับผมให้บ้านทุกบ้านเนี่ยจำเป็นต้องสามารถมีน้ำที่พึ่งพาตัวเองได้นะครับทำให้ทุกบ้านของเมอร์มิวดาเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำประปาเลยนะครับผมมีน้ำประปาเป็นของตัวเองเลยก็ว่าได้หลังคาที่ต้องเป็นทรงพีระมิดและทำจากปูนเนี่ยนะครับมันมีเหตุผลหนึ่งเลยการที่ว่าต้องทำจากปูนเนี่ยเพื่อป้องกันพายุที่มันเข้ามาตามช่วงฤดูของปีต่างหากนะครับทำให้บ้านเนี่ยแข็งแรงนะครับและ2นะครับผมการที่ว่าจะมีรูปทรงแบบพีระมิดเนี่ยก็คือ น้ำเวลาตกลงมาเนี่ยนะครับผมถ้าเป็นแบบกระเบื้องแบบทรงเป็นแบบราบไปเลยอ่ะไม่ได้เป็นพีระมิดขั้นๆแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้น้ำเนี่ยไหลลงเร็วแล้วรางที่จะคอยลำเลียงน้ำลงไปเก็บเนี่ยนะครับผมรางน้ำเนี่ยมันจะล้นแล้วก็เสียน้ำไปฟรีๆแต่การที่ว่าพีระมิดเป็นขั้นเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยใช้เวลาไหลนานขึ้นนะครับผมทำให้น้ำเนี่ยไหลช้าลงครับทำให้เก็บน้ำเนี่ยได้มากขึ้นไม่ทำให้น้ำเนี่ยสูญเสียไปอย่างเปล่าประโยชน์แล้วสุดท้ายนี้เนี่ยสีขาวนะครับผมก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมากันมั่วๆนะครับสีขาวเนี่ยนะครับผมมีคุณสมบัติในการที่จะสะท้อนแสง UV ออกไปนะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยด้วยความแบบปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ทำให้น้ำเนี่ยมันบริสุทธิ์ขึ้นด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ทุกคนเนี่ยก็เลยต้องมีหลังคาแบบนี้นะครับไม่ว่าคุณจะทาตัวบ้านเนี่ยเป็นสีอะไรก็ตามแต่เนี่ยจะเป็นสีส้มสีขาวสีแดงสีเหลืองสีฟ้าก็ต้องมีหลังคาสีขาวเป็นรูปทรงพีระมิดแบบนี้อยู่ดีนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวน่าสนใจเรื่องน่ารู้บนโลกใบนี้ที่ผมเองก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมแต่พอได้รู้มาก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ